สวัสดีครับผมหมอเสรีนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องของ Stem Cell นะฮะ Stem Cell นี่ก็เป็นเรื่องที่ใหม่มากเลยเป็นเรื่องที่เรา จริงๆมันไม่ได้ใหม่แบบที่เราคิดอย่างนั้นมันมีมานานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลยมา สถานที่แห่งหนึ่งเป็นเป็นเป็นคลินิกเกี่ยวกับ Stem Cell ชื่อ Cryo Stem Cell นะครับ แล้วก็ให้บริการมานานนับสิบปีแล้วนะฮะ ก็อยากจะให้เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ฟัง นะที่มาเข้าดูในรายการว่ามันมีประโยชน์ต่อเรามากน้อยแค่ไหน แล้วก็เป็นทางเลือก ของ คนรุ่นใหม่นะฮะว่าว่าถ้าเรา คิดว่ามันเป็นประโยชน์เนี่ย มันมันน่าจะใช้ได้นะอย่างผมเองเนี่ยก็เคยได้มาใช้บริการที่นี่ก็คือว่าคุณพ่อเนี่ย เป็นมะเร็งปอดนะครับ แล้วเราใช้ทุกวิถีทางและสุดท้ายเราก็เลย ต้องมา คิดว่า Stem Cell อาจจะเป็นทางออกอันหนึ่งเราก็เคยไปใช้บริการที่นี่นะ นะแต่ว่าแต่ว่าโรคของของของเตียนี่รุนแรงมากนะตอนตอนที่มาใช้แต่ว่าก็ต้อง สุดท้ายท่านก็เสียไปแต่ว่าก็ยังไงก็ตามก็ได้ รู้ว่าที่นี่เนี่ย ก็เป็นที่ที่หนึ่งที่ ให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับ ผู้คนนะทั้งคนป่วยและไม่ป่วยนะ แล้วก็ มีมานานแล้วสวัสดีครับคุณสุกัญญาครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ก็ อยากจะเรียนถามคุณสุกัญญานะซึ่งเป็น เจ้าของของคลินิกแห่งนี้ว่า ว่าคลินิก Cryo Stem Cell เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงแล้วก็เป็นมันมีมานานสักเท่าไหร่ละ แล้วก็ ให้บริการ อะไรบ้างนะฮะเกี่ยวกับ เรื่องของ Stem Cell นะครับ
ค่ะ ก็จะเริ่มเริ่มจากคำถามที่ว่า Cryo Stem Cell ทำมานานหรือยังนะคะ จริงๆเนี่ย ดิฉันเนี่ยทำธุรกิจด้านคลินิกดูแลสุขภาพด้วย Stem Cell เนี่ยมามากกว่า สิบ ปี น่าจะเข้าปีที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง แล้วอะค่ะอาจารย์
อืม
แล้วก็ พอ แรกๆเราก็เคยเปิดแถวทองหล่อนะคะ แล้วก็ย้ายมาที่ตรงถนนราชพฤกษ์ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยนะคะ ก็น่าจะเข้าปีที่ห้าที่หกแล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ถามว่าทำไมอยู่ๆถึงนึกอยากจะมาทำคลินิกด้าน
ครับ
Stem Cell นะคะ จริงๆความเป็นมาก็คือว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็ ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ สุขภาพไม่ค่อยดีเลย เจ็บป่วยออดๆแอดๆตลอดเวลาต้องเข้าโรงพยาบาลแทบจะทุกเดือนเลยอย่างว่าได้นะคะ ก็เลย รู้สึกว่า บอกกับตัวเองว่าการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเหมือน เหมือนก็ช่วยสุขภาพได้ระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ช่วยทำให้ สุขภาพเรา เราดีขึ้น แต่นี่นี่เป็นความคิดส่วนตัวจากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ รู้สึกว่า การแพทย์ปัจจุบันเนี่ยเป็นการรักษาที่ให้หายจากโรค แต่ไม่ได้ไม่ได้เป็นเป็นการที่ทำให้เราเนี่ย ไม่เป็นโรค ไม่ได้ป้องกันการเกิดโรค ดิฉันก็เลยพยายามศึกษาหา วิธีการแพทย์ทางเลือกว่ามีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้ป้องกันการเจ็บป่วยของเราก่อนที่เราจะต้องเจ็บป่วย ก่อนที่เราจะเข้าสู่ระบบการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลนะคะอาจารย์ ก็เลยทำให้ได้ไปศึกษาเกี่ยวกับด้าน Stem Cell มานะคะ แล้วก็ เริ่มจากการดูแลตัวเองก่อนเลย สิ่งแรกนะคะ ก่อนที่เราจะดูแลคนอื่นเนี่ยเราก็จะต้อง ใช้กับตัวเองก่อนนะคะ อาจารย์ว่า ว่าใช้แล้วเรามีความมั่นใจแค่ไหนจากการที่ศึกษาเรียนมา แล้วก็ใช้กับตัวเองก็ทำให้มั่นใจพอว่า วิธีเนี้ยการใช้ Stem Cell กับตัวเองเนี่ยเป็นการฟื้นฟูร่างกายที่ ฟื้นฟูที่ เขาเรียกว่าอะไรอะชีวิตเราอะค่ะอาจารย์เกิดมาจาก Stem Cell เกิดมาจากเซลล์นะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันเลยมองว่าวิธีนี้น่ะจะเป็นวิธีที่ดูแลร่างกายเราตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ก็ได้ลองใช้กับตัวเองก็ รู้สึกว่าตัวเอง ได้ผลดีนะคะ รู้สึกสุขภาพดีก็ถัดไปก็ใช้กับคุณพ่อคุณแม่ที่สุขภาพไม่ค่อยดีก็ได้ผลดี แล้วหลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจเปิดทำธุรกิจด้านนี้ค่ะอาจารย์
อ๋อเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ ทันสมัย
ค่ะ
ไหมนะฮะแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็นำมาจากที่ไหนพวกเครื่องไม้เครื่องมือที่ที่เราใช้ในปัจจุบันนี้ที่ที่คลินิกเนี่ยครับ
ค่ะ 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 ก็เครื่องไม้เครื่องมือก็เป็นเครื่องมือที่นำเข้ามาทั้งหมด เพราะเนื่องจากว่าประเทศเราเองเนี่ยเรื่อง Stem Cell เนี่ยจะเรียกว่าใหม่ก็ไม่ใหม่นะคะ เพราะว่าจริงๆประเทศไทยเนี่ยรู้จัก Stem Cell มาตั้ง สามสิบ กว่าปีละ เมื่อก่อนเนี่ยเราเรียกกันว่าเอ่อ เอ่อ วิธีการที่จะได้ Stem Cell มาเนี่ยแพทย์ต้องเอาเข็มเนี่ยจิ้มไปที่ไขสันหลังแล้วดึงออกมานะคะ ค่ะ ก็ ตอนหลังเนี่ยก็เลยเกิดวิวัฒนาการพัฒนาการด้านนี้โดยการนำเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมาช่วยนะคะ เทคโนโลยีมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆ ก็เราก็นำเข้าเครื่องไม้เครื่องมือที่ถูกพัฒนาในต่างประเทศที่เขาให้ความสนใจศึกษาด้านนี้ โดยเฉพาะอย่างประเทศเยอรมันที่เราก็ได้ยินข่าวว่าเขาก็ศึกษาด้าน Stem Cell มาพอสมควรนะคะ แล้วเขาถึงได้ผลิตเครื่องมือพวกนี้ขึ้นมาค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับตอนนี้เราเราใช้ให้บริการสำหรับ สำหรับ อ่าผู้ป่วยหรือว่าคนทั่วไปในในในแง่ใดบ้างครับ
ค่ะเราก็จะเน้นไปที่การป้องกันมากกว่าที่จะ
อืม
ที่จะรักษาเพื่อเพื่อเพื่อป้องกันก่อนที่จะเจ็บป่วยก่อนที่จะรักษา แต่ว่าเคสรักษาเองก็มีค่ะอาจารย์อย่างคนไข้ที่ ที่เอ่ออุบัติเหตุด้านรถยนต์เดินไม่ได้สิบห้าปี ขับถ่ายไม่ได้ถ่ายหนักถ่ายเบาเอ่อได้ไม่ดีก็ทำให้เขาดีขึ้นค่ะเขามีแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ค่ะ
แล้วโรคอื่นโรคอื่นมีอะไรบ้าง
โรคอื่นๆก็มีอย่างเช่น ภูมิแพ้ นะคะหอบหืด เอส แอล อี เบาหวานนะคะจากที่เคยฉีดอินซูลินคนไข้ก็ไม่ต้องฉีดอินซูลินไม่ต้องทานยานะคะค่ะ
แล้วก็มีอย่างอื่นอีกไหมฮะเช่น ความสวยความงามหรืออะไรพวกนี้มีไหม
ความสวยความงามจริงๆเอ่อในมุมของดิฉันนะคะมองว่า เอ่อในประเทศเราเนี่ยมอง Stem Cell ผิวเผินว่ามันเป็นเรื่องของความงามแต่ในมุมของดิฉันเนี่ยมองว่า Stem Cell เนี่ยเป็นการ ดูแลร่างกายฟื้นฟูสุขภาพมากกว่าเรื่องความงามส่วนความงามก็จะได้มาจากที่เรามีสุขภาพที่ดีจากในข้างในของเราแล้วก็ผิวพรรณออร่า ความงามมันก็จะตามมาค่ะอาจารย์ค่ะ
เออถามในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีโควิดเนี่ยใช้ได้ไหม
ก็จริงๆโดยประสบการณ์ส่วนตัวเราเรามีเอ่อด้วยความที่คลินิกเราเนี่ยมีทั้งคนไข้ชาวไทยนะคะอาจารย์แล้วก็คนไข้ชาวต่างประเทศด้วยนะคะเราก็มี หมอท่านหนึ่ง เอ่อมีมี มีที่ปรึกษาเอ่อที่ดูแลคนไข้ต่างประเทศท่านหนึ่งที่เขาก็ติดโควิดค่ะอาจารย์เสร็จแล้วเนี่ย
อืม
เอ่อหลังจากรักหายออกจากโรงพยาบาลรักษาโควิดหายแล้วเนี่ย วันแรกที่เขามาทำงานเนี่ยเขารู้สึกตัวเองว่าเขาเหนื่อยเพลียมากเลยอาจารย์เด็กอายุยี่สิบกว่าเองอะค่ะอาจารย์ติดโควิดแล้วไม่น่าเชื่อว่าร่างกายโควิดจะทำลายร่างกายเขาได้ขนาดนี้คือเขาเหนื่อยเพลียมากไม่มีแรง
อืม
ไม่มีแรงเลยอะค่ะอาจารย์ที่จะทำงานก็เลยบอกว่า ลองใช้ Stem Cell ดูไหมพอใช้แล้วได้ผลดีมากเลยค่ะอาจารย์ค่ะใช่
เดี๋ยวดีมากครับ
กำลังวังชาเขากลับมาภายในแค่วันเดียว
อืม
แล้วก็มีจริงๆก็ จริงๆเราก็เห็นข่าวเรื่องนี้ในในต่างประเทศพอสมควรนะคะอาจารย์โดยเฉพาะประเทศจีนที่เป็นเป็นต้นตอของเรื่องโควิดเนี่ยก็เขาก็มีการใช้ Stem Cell กับเรื่องโควิดด้วยค่ะอาจารย์
โอเคแล้วก็ที่นี่ก็มีคุณหมออยู่
ค่ะ
ประจำอยู่อยู่หลายท่านนะครับแต่แล้วเดี๋ยวเราจะเรียนเชิญ
ค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
อาจารย์ที่รักษามานิดนึงนะสักสองท่านนะครับ
ประจำ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะพูดไว้นิดนึงเพราะว่า บางคนนึกว่าผมได้เขาเรียกว่าอะไรค่าโฆษณาอะไรผมไม่เกี่ยวนะ <laughs> ผมผมชอบทำสนุกสนุกนะอะไรที่มันพอเป็นประโยชน์ต่อ
ค่ะ
ต่อผู้คนน่ะเป็นทางเลือก
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราจะต้องมาเสียเงินเสียทองแต่ว่าถ้าใครสนใจเดี๋ยวจะมีเบอร์ขึ้นมานะครับให้พวกเรานะครับในการติดต่อมีช่องทางติดต่อแต่ผมไม่ได้อะไรจากการที่เรามาทำนะเราทำสนุกสนุกนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มา อยู่กับ อาจารย์เฮนรี่นะครับซึ่งเป็น ชาวชาวอะไรนะ
เยอะมากครับ
นะครับแล้วก็เป็นคนที่พูดภาษาไทยได้คล่องแคล่วนะครับก็จะพูดทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษและภาษาจีน นะครับให้กับคนจีนนะฮะคนจีนผมก็พูดภาษาจีนได้นะก็ ก็รู้ว่า中国人来นะก็จะจะ听他的นะ讲讲中文 นะ ตอนนี้ก็คือจะให้เฮนรี่เนี่ยอาจารย์เฮนรี่เนี่ยเล่าให้ฟังว่า ได้มาดูแลคนไข้อะไรบ้างที่เป็นคนต่างประเทศนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าผมชื่อหมอเฮนรี่นะครับเอ่อตอนนี้ทำงานอยู่ที่คลินิก Cryo Stem Cell ครับผมอ่าทีนี้ผมดูแลของไข้ต่างประเทศมาจากอ่าส่วนมากของไข้มาจากอาหรับที่พูดภาษาอังกฤษหรือว่าส่วนมากอ่าของไข้ที่มาจากจีนที่พูดภาษาจีนแล้วมาจากออสเตรเลียญี่ปุ่นสิงคโปร์ก็มีครับผมบอกได้เลยว่าทั่วโลกเลยครับ ทีนี้อืม ผมดูแลของไข้ต่างประเทศเพราะว่าที่นี่หกสิบเปอร์เซ็นต์คือของไข้มาจากต่างประเทศครับผมแล้วผมก็พูดได้ภาษาอังกฤษภาษาจีนแล้วก็ภาษาเมียนมาอ่าภาษาไทยก็พูดได้ครับผมอืม
โรคที่ดูแลเนี่ยเป็นโรคอะไรบ้าง
ส่วนมากของไข้อาหรับก็คือเอ่อเป็นเบาหวานครับอาจารย์
โรคเบาหวาน
ใช่ครับแล้วอ่า อี ดี ก็คือ erectile dysfunction เพศ เอ่อของผู้ชายทำงานไม่ไม่ดี
อะไรนะอะไรนะ
อ่า erectile dysfunction ครับผมใช่ครับ
อ๋ออ๋อ erectile dysfunction คือเป็นเป็นโรคที่เรียกว่าเป็นอวัยวะเพศไม่แข็งตัว
ใช่ใช่ครับผมก็สามารถเป็นคนอาหรับ
แล้ว
ส่วนคนจีนก็คือเอ่อ เอ่อความดันสูงหรือว่าอ่าภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงครับผม ส่วนมากครับอืม
อืม แล้วก็ มีคนพม่ามีมาไหม
มีครับมีมีเรามีคนคนพม่าเหมือนกันครับผมสามารถเป็นอ่าคนที่เป็นมะเร็งหรือว่าคนที่ผู้หญิงที่มารักษาเออแบบความสวยความงาม anti aging ด้านนี้ครับผมก็มีครับ
อืม แล้วก็อยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่แล้วครับ
ผมทำงานที่นี่เกือบสามปีกว่าแล้วครับอืมครับ
อ๋อแล้วก็เรียนภาษาไทยด้วยถึงพูดภาษาไทยได้หรือว่า
ใช่ครับส่วนมากผมก็อยู่ที่นี่ใช่ไหมครับก็ก่อนหน้านั้นก็พูดภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงครับ แต่ทุกวันนี้ก็พูดไปทุกวันก็
แต่ก็แต่ก็แต่ก็พบปะพูดรักษาคนไทยก็ได้ก็
เออไม่ไม่ได้ขนาดนั้นครับอาจารย์
โอเคโอเค ก็คร่าวๆนะครับแล้วก็มีอะไรที่จะพูดถึงเรื่อง Stem Cell
อ่า
บ้าง
ครับผมทีนี้พูดถึงเรื่อง Stem Cell ใช่ไหมครับส่วนปกติก็ใช้ Stem Cell รักษาของไข้ ที่มารักษาที่นี่แล้วเราก็เห็นว่าเห็นแบบแข็งแรงขึ้นดีขึ้นครับแต่ทีนี้ส่วนตัวผมก็คืออ่าเมษายนที่ผ่านมาผมติดโควิดครับ
โอ้
ใช่ครับ
อืม
เสร็จแล้วก็คืออาการโควิดก็คือทั่วไปใช่ไหมครับก็คือมีไอ ขาดน้ำแล้วส่วนผมก็คือบอกได้ว่าค่อนข้างหนักครับขนาดไม่ได้ลงปอดนะครับก็คือไม่มีแรงความดันต่ำ
อืม ลงปอดไหม
ไม่ได้ลงปอดครับอืม
อ๋อโชคดีโชคดีแล้วก็กิน
ใช่ ครับ
กินยาสมุนไพรอะไรตอนที่รักษา
ตอนนั้นก็คือฟันไหลโจ
อะไรจรตัวเดียวเลยหรือว่าหรือว่า
ไม่มีอย่างอื่นด้วยครับวิตามินซี zinc วิตามินดีอันนี้ก็ตามตามอาการครับผม
แล้วก็มีฟาเวียหรือเปล่ามีไหมไม่มีไม่มี
ไม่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 มีตอนนั้นยังไม่มีครับผมครับผม
เออไม่มีอ๋อ
แล้วเข้าไปรักษาที่ hospital ครับแต่ก็ ไม่หลังจากกักตัว ที่บ้านประมาณครบหนึ่งเดือนกว่าทำงานมาทำงานที่นี่ผมแบบอาการเหมือน
อืม อืม
แบบผู้ป่วยที่แบบ ไม่แข็งแรงเลยครับผม
อืม
ครับ ทีนี้ผมก็ใช้ Stem Cell ตัวเองรักษาครับเพราะว่าผมมี Stem Cell ฝากในนี้อยู่แล้วอืม
อืม
หลังจากรักษาแล้วอาการเปลี่ยนแปลงคือผมบอกได้เลยว่าสมมุตินะครับคนที่ไม่ คนที่เป็นไม่มีโรคประจำตัวหรือว่าคนที่แข็งแรงอะรักษากับ
อืม
Stem Cell จะได้ไม่ไม่ได้เห็นชัดเจนว่าเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่
อืม
แต่ส่วนผมผม เอ่อป่วยจากโควิดใช่ไหมครับหลังจากป่วยจากโควิดคืออาการบอกได้เลยว่าไม่แข็งแรงเลยครับแต่ทีนี้เห็นผลหลังจากทาน Stem Cell ภายในหลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผมขึ้นเซลล์วันนี้อีกวันรุ่งขึ้นผมตื่นมาใช่ไหมครับอาการแบบเหนื่อยเพลียแล้วก็อาการซีดไม่มีดูไม่มีเลือดเลยครับเพราะว่าปกติผมเป็นผิวขาวอยู่แล้ว หลังจากทำ
อืม
Stem Cell ก็คือดีขึ้นแบบเปลี่ยนคนละคนเลยครับ
อืมอืมอืม
อืมอาการเหนื่อยก็หายที่ขาดน้ำต้องดื่มน้ำตลอดก็หายครับผมอันนี้คือเห็นผลแบบ
โอเค
experience ตัวเองเลยครับผม
โอเคก็ ก็นี่ก็คือประโยชน์ของ Stem Cell นะครับแล้วเดี๋ยวจะสัมภาษณ์อาจารย์อีกท่านหนึ่งนะที่เกี่ยวกับที่ได้ดูแลในในคลินิกแห่งนี้นะครับก็ตอนนี้ก็มาถึงอาจารย์พิรพัฒน์ซึ่งเป็นผู้ดูแล คลินิกนี้ท่านหนึ่งนะครับเป็นคนไทยนะฮะ แล้วก็จะเรียนถามอาจารย์พิรพัฒน์ว่าหนึ่งก็คืออาจารย์พิรพัฒน์เนี่ย มาดูแลคลินิกเนี่ยเอ่อได้พบคนไข้อะไรแล้วก็มีความประทับใจอะไรบ้างในการที่แบบว่าเออ Stem Cell เนี่ยมันมีบทบาทอะไรบ้างเพราะอย่างผมเองเนี่ย ผมพูดจริงๆว่ามีความรู้น้อยมากเรื่องเกี่ยวกับ Stem Cell นะครับ
ครับ
ขอเชิญเลยครับ
ก็ คนไข้ที่นี่นะครับก็จะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มแรกก็จะเป็นคนไข้กลุ่มที่เป็นรักษาโรค เช่นมีโรคเบาหวานความดันหัวใจโรคมะเร็ง หรือว่าเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับ กลุ่ม autoimmune ทั้งหมด กับกลุ่มที่ สอง ก็คือเป็นกลุ่มที่ทำเพื่อป้องกันนะครับ การเกิดโรคก็จะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มด้วยกัน เคสที่ผมจะค่อนข้างประทับใจส่วนใหญ่จะเป็นเคสที่รักษาเกี่ยวกับโรคอาจารย์ ก็โรคที่น่าสนใจก็คือเป็นพวกโรคแพ้ภูมิตัวเอง เพราะว่าโรคกลุ่มนี้
หรือเอส
ให้การ
แอล อี หรือเปล่าหรือว่าอะไร
มีทั้ง เอส แอล อี แล้วก็มีทั้งที่ไม่ใช่ เอส แอล อี ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นพวก Mixed Connective Tissue Disease หรือเป็น Scleroderma แล้วก็มีเคสอยู่นะครับอาจารย์
เนื้อแข็งใช่ไหมสกโลมา
ครับ เป็นเป็นเนื้อแข็งครับ แล้วก็เป็น systemic form คือเป็นทั้งตัว
โอ้โห
ทีเนี้ยแล้วเขาเขารักษาด้วยการใช้ยากดภูมิมานาน แล้วร่างกายมันไม่ดีมี
อืม
complication มี organ involvement มากขึ้นเรื่อยๆ แต่พอเขาใช้ Stem Cell ตัวเอง อาการมันดีขึ้น ดีขึ้นแบบเขารู้เองเลย คนไข้พูดได้เองเลย แล้วก็ทุกๆ ครั้งที่เขามาเนี่ยเรารู้สึกว่าเออเขามีการเปลี่ยนแปลง จากที่เขาเหมือนเขารู้สึกว่าเขาจะตายแล้ว ตอนหลังเนี่ยเขากลับไปมีลูก อันนี้เป็นเคสที่ผมประทับใจ
อ๋อเหรอโอ้แปลกแปลกอืม
เพราะว่าเขารักษาอยู่แป๊บหนึ่งพอตอนหลังพอเขาดีขึ้นในช่วงที่ปีที่เขาดีขึ้นเขากลับไปทำงานทำสวนอะไรเหมือนเดิมแล้วเขาก็ไปมีลูกได้คนหนึ่งจากคนที่คิดว่าเออยังไงก็ไม่รอดทั้งบ้านก็มาหาเราในตอนนั้นก็คิดว่าไม่ไม่ได้มีทางเลือกอะไรที่ไปมากกว่านี้แล้ว
อืม อืม
อืมครับ ก็เลยเป็นเคสที่ประทับใจ
แล้วมีเคสอื่นๆที่น่าสนใจอีกไหมฮะ
อ่าเคสที่น่าสนใจอื่นๆ ก็สำหรับผมในฐานะที่เราเป็นแพทย์กันมานานก็คือเคสเอ่อ spinal cord injury
โอ้
เคส spinal cord injury เนี่ยคือปกติแล้วผมทำเองเนี่ยพูดตรงๆก็ไม่ได้คาดหวังผลการรักษามากนัก
โอ้ย
เนื่องจากว่าคนไข้คนนี้มันเป็นมา สิบห้า ปีแล้ว เราก็มีความรู้สึกว่า สิบห้า ปีเนี่ยเอ่อ nerve มันคงเสียหายไปหมดแล้ว cord มันคงโอกาสกลับมาได้ยาก แต่พอฉีดปุ๊บคนไข้เขาทำ bowel bladder ได้คือหมายความว่ากลั้นอุจจาระปัสสาวะได้เลย ในครั้งแรก
อืม
แล้วพอหลังๆเนี่ยไม่ใช่แค่นั้นนะครับเขาก็ดิกขาแล้วเดินได้เดินคือไม่ใช่เดินไม่ได้คือหมายถึงว่ายกขาได้ได้เต็มเลย แต่ที่เขาเดินไม่ได้เพราะว่าเท้าเขาผิดรูป ตอนนี้เขาเหลือไปผ่าตัดกับหมอกระดูกแล้วก็กลับมา
อืม
เคสนี้เป็นเคสที่ประทับใจตรงที่ว่าเราตั้งความคาดหวังกับเขาน้อย เพราะว่าผมคิดว่าโอกาสที่เขาจะหายมันยากแล้ว แต่พอเขาดีขึ้นหายและใช้ชีวิตดีขึ้นนี่เราเราประทับใจมาก
เอ๊ะแล้วพวกโรคเบาหวานหอบหืดอะไรพวกนี้มันมันใช้ได้ไหม
ใช้ได้ครับ ก็คือมีคนไข้หลายคนนะครับในกลุ่มนี้ เบาหวานเนี่ยจะเจอบ่อย น้ำตาลก็คือมันไม่สามารถทำให้หายได้นะครับ อันนี้เราต้องต้องเคลมกัน แต่ว่ามันทำให้ควบคุมโรคได้ดีขึ้น อย่างคนไข้เคยฉีดอินซูลินเช้า ยี่สิบ unit เย็น สิบ unit ฉีด Mixtard นะครับ ก็ ตอนหลังเนี่ยไม่ได้ใช้ แต่กินเมทฟอร์มินเม็ดเดียว
อืม
คือผมเรารักษาที่เนี่ยเราไม่ได้เป็นแพทย์ทางเลือกที่ที่ต้องรักษากับเราเท่านั้น ผมถือว่าคนไข้นะต้องรักษาแผนปัจจุบันควบคู่ไปด้วย
อืม
ผมก็ยังปล่อยเขารักษาแผนปัจจุบัน แล้วก็เราดูแลร่วมกันภายใต้หลักการวิทยาศาสตร์การแพทย์ปกติ ผมก็คิดว่าเราใช้ตรงนี้ร่วมด้วยช่วยกันกับเขาได้
มีอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือโรคโรคมะเร็งนะฮะ
ครับ
มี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 คนไข้เข้ามาไหม
โรคมะเร็งเนี่ยก็มีคนไข้เข้ามาครับ แต่ว่าผมจะบอกตรงๆว่า
อืม
Stem Cell เนี่ยไม่ใช่ว่าเอาไปรักษามะเร็งโดยอย่างเดียว
อืม
หมายถึงว่าอยู่ๆแล้วคุณเลิกทำเคมีบำบัดเลย แต่ว่ามันสามารถใช้บางอย่างในบางมุมในเรื่องเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันในการกำจัดมะเร็ง ซึ่งซึ่งเป็นกลไกปกติของร่างกายอยู่แล้วแหละ ร่างกายเราก็ใช้ภูมิคุ้มกันเราในการจัดการมะเร็ง
อืม
เราก็ใช้ตัวนี้ควบคู่กับการรักษาแผนปัจจุบัน อาจจะเคมีบำบัดหรือ targeted therapy ที่เป็นพวกยามะเร็งพุ่งเป้า กลุ่มนี้ก็มีลูกค้าอยู่ครับ มีคนไข้อยู่
อืม มีอย่างอื่นไหมที่น่าสนใจเกี่ยวกับพวก Stem Cell เนี่ยมี
เอ่อ Stem Cell ในพักหลังนะครับ เคสที่น่าสนใจก็คือเคสโรคหัวใจ ที่เขาเป็นพวกเอ่อเป็น
อืม
เอ็ม ไอ นะครับ เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจขาดเอ่อหลอดเลือดหัวใจอุดตันนะครับทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ผลก็คือคนไข้กลุ่มหลังๆเนี่ยเขาเขาเรียกเวลาเขาไปเอ็กโคนะฮะ อี เอฟ เขาน้อยลง แอล วี อี เอฟ น้อยลงก็คือการบีบตัวหัวใจน้อย เพราะว่ากล้ามเนื้อมันตายไปแล้ว พอทำ Stem Cell ไปอ่ะหมอนั่นเขายังงงเลยว่า เอ๊ะทำไมการบีบตัวหัวใจมันกลับมา เพราะเราก็ยังประสานอยู่กับการแพทย์หลักที่เขารักษาอยู่
อืม ทำไปกี่ครั้งทำไปกี่ครั้ง
เขาทำไปทั้งหมดครั้งเดียวครั้งแรกก็ขึ้นแล้วครับ แต่พอตอนหลังเนี่ยเขาก็มา
อ๋อ
maintain ด้วยการทำทุกๆครั้ง ทุกๆปีปีละครั้ง
ประมาณ ทุกๆปีปีละครั้ง
แต่จริงๆแล้วในปีแรกเนี่ยเขาทำสองครั้ง เนื่องจากว่าเพราะเรารู้ว่าเราเป็นเคส disease หมายความว่าเคสรักษาโรคครั้งแรกเราอาจจะทำทำเยอะหน่อย เพื่อให้เกิดการฟื้นฟูได้มากขึ้น เพราะเราทำรักษามากกว่าการป้องกันครับ
อืมโอเคแล้วยังมีอย่างอื่นอีกไหมที่น่าสนใจที่เราอยากจะ ปิดท้ายดูนะฮะ
เอ่อเคสอื่นๆที่น่าสนใจจริงๆก็ ที่ผมเห็นนะครับก็เป็นพวก เอ่อกลุ่ม อาการเขาเรียกว่าโรคหอบหืดที่เขาใช้ใช้การพ่นยาปริมาณมากๆนะครับหรืออะไรเงี้ยแล้วพอทำ
อ๋อ อืม
Stem Cell ไปเขาไม่ต้องใช้ยา controller คือเขาก็ใช้ controller แหละแต่ว่าเขาไม่ต้องมา
อืม
reliever เลยไม่ไม่ต้องใช้ยาพ่นฉุกเฉินแก้หอบเลย แล้วก็หายไปหลายปีนะครับเขาก็ไม่ได้ทำสามปีแล้วผมโทรติดตามคนไข้คนไข้ก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้ปกติ
อืม เออเป็นเรื่องที่ดีนะ
อ่าครับ ผมก็เลยคิดว่าเราสามารถรักษา Stem Cell เนี่ยควบคู่กับการรักษาแผนปัจจุบันได้ครับ
ครับก็ก็เป็นเรื่องที่ ที่น่าสนใจเพราะว่าเพราะว่าคนไทยก็ไม่ค่อยรู้เรื่องผมเองขนาดว่าเป็นหมอเนี่ย เรียกว่าก็รู้เรื่องน้อยมาก
ครับ
นะฮะ อันนี้เราก็เห็นว่ามันมันมันเป็นสิ่งที่เป็นทางเลือกที่ว่า น่าจะมีประโยชน์นะฮะ อีกทางหนึ่งสำหรับ ผู้คนทั่วๆไปอ่ะที่บางทีเราหาทางออกไม่ได้เลยนะอย่างอย่างผมเนี่ยหาทางออกเรื่องของเตี่ยเนี่ยเป็นเป็นมะเร็งปอดที่ค่อนข้างจะรุนแรงก็ เดี๋ยวผมอายุเก้าสิบหกตอนที่เกิดเนี่ยเราก็หาทางออกไม่ได้เราก็ มาทุกทางแล้ว
ครับ
แต่เราก็ต้องลองดูถ้าเกิดว่าเราเราเราไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการเงินมากนักเนี่ยเราก็ลองดูเนี่ยอันนี้ก็เดี๋ยวจะขึ้น นะฮะเรื่องของสถานที่ติดต่อนะฮะทำเลที่ตั้งไว้นะฮะให้กับ ทุกท่านนะที่สนใจนะไม่เกี่ยวผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับกับกับสถาบันแห่งนี้แต่ว่าเคยเป็น คือเป็นผู้ดำเนินการเก่าแล้วก็กำลังยกจะยกเลิกและกำลังจะย้ายไปหาอาชีพที่ที่เราเป็นอยู่นะฮะแต่ก็เลยก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะ นำเสนอให้ มุมมองจากสิ่งที่คนไม่รู้จักเนี่ย ให้มีประโยชน์ในการที่เราเลือกอีกสักทางหนึ่ง ในการที่เราจะ ว่าเอ้ยอาจจะช่วยชีวิตคุณไว้ได้นะฮะอย่างที่เฮนรี่พูดก็คือเรื่องของ เรื่องของโควิดบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเป็นสิ่งที่บางทีเรา มันไม่มีทางออกแล้วอะอย่างกับพวก ไอ้ spinal cord ไขสันหลังโดน injury เข้าไปใช่ไหมฮะมันมันไม่มีทางออกแล้วอะไรเงี้ยเผื่อไว้นะฮะ
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์สวัสดีครับ